แต่ว่าตอนนี้เขามาพอกับตลกสาว พี่ตองอูกับพี่ปุกลูกฝนทิพย์นะคะ มาสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ย น้องตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official สัมภาษณ์เนี่ยตลกสาว เอา
ใช่เลยนี่
คือยิงแท้
โอ้นี่ที่เขาเอิ้นว่า
สัมภาษณ์แน่ เออ
ตลกเกมีผัว
ว้ายบ่มีผัวเด้อ
ไก่ง่วงกัน
ไก่ทองไก่ทองไก่ทอง
ตลกสาว ไก่ยวง
ตลกสาวผู้หน้าพับ
อ่า เป็นยังไงฤดูกาลนี้เขารู้สึก
รู้การนี้รู้สึกว่าว่าเออ ฝนตก
ว่าตกมันนี่ว่าตกเพราะว่าข่อยไปปักตะไคร่แล้ว
อ่ารู้สึกว่าฤดูกาลนี้นี่หนักเติบ
คือว่าหนัก
หนักกว่า
แน่วงบ่
งวดโอ้ยบ่ละ อ่างวดปีมันร้อยสิบกิโลเดี๋ยวนี้ขึ้นร้อยสิบสี่
ว่าน้ำหนักอ่ะ
เออหนักขึ้นกว่าเขา
ว่า
ไม่หยัง
ช็อตช็อต
ซ่องซ่องอะไรก็
ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official
ฝากช่องน้ำเน่
ฝากช่องไปฝาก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 
ฝากช่องปุกลุกลำพ้น Official น้ำเนเด้อ
เรามายกเรามาหน่อย
จ้า
ไม่ยังเอา
เฮ้ยจะไปสนใจเจน้อยสนใจฝากช่อง
เพราะสนใจเลยมิจะพูดตาหักคนนี้
เดี๋ยวเอาช่องเขาก่อน
อันอันนี้อันนี้นี่อัน บอกว่าผู้หูดซีบให้
ผู้งดซิมให้ผู้งดซิมให้ปุกลูกหันกล้องไปเนี่ย ผู้งดซิมให้ปุกลูกไม่ค่ะนี่ เออเออ
รับรับมาเห็นงานใหม่แล้ว
ฝากผลงานแน่แล้วแล้วปีนี้
ฝากผลงานใหม่เนี่ยอัลบั้มน้อยใจพอปู
ร้องมา
น้อยใจพอปูก็หาบ่ให้หนูเล่นไพ่
เออ
เจ้าของเล่นแต่บองไฟ น้อยใจก็ต้องทนอยู่
แห่ดับแห่ดับ
ย้อนว่ามักลูกไส้พะเล
เฮลเฮล
ขาดเกินแล้วก็อดสาสู่
ซุงซุงซุงกุ้งดุย
ใครเน่ตั้งแต่แม่ยา
เออ
ใจดีและมีศีลธรรมทำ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 
ตันตัน ตันตันผู้ใดแต่งให้
แต่งเอง
วะ
แต่งเองร้องเองฟังเอง
เอาสุดท้าย
สุดท้ายกับแจ้งดากกันแล้ว
มาดิ
สาวท้องปี
โอ้ยสาวท้องแหล่
บอแมน
ฮะ
นี่หนุ่งหนิง
นุ่งนี่
สวัสดีค่ะ
ช่อง ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็น้องสาวคุยกันพี่น้อง
แต่งหน้าก็มันหอมกับกิน
มีช่อง YouTube น้องเขาปะเนี่ย
มีมีมีเออ
มี
มาจากไหนมาจากไหน
ช่องอันสาวท้องแหลบันเทิงศิลป์ค่ะ
เอ อฝากผลงานเนี่ยเร็วๆ
ฮะ
ฝากผลงานกับเพื่อนเนี่ย
ฝากคือจังธนาคารนี่บอก
บ่แม่นฝากผลงานแหมธนาคาร
โอ้ฝากติดตามช่องซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอก
เออ
เกหลายพันดาเพิ่นบ่อยากทุบแล้ว
เออเพื่อทุ่มเกหลายพี่น้อง รับบทยังปีเนี่ย
ฮะ
แดนเซอร์คือเก่า
ระบบจันเซอร์คือเก่า
แต่ว่าปีนี้แต่งหน้าสวยนะพี่น้อง มาปีแรกแต่งกือเลือดกาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่กล้าเว้าดอกบ่กล้าเว้า
จะมาแต่งหน้า
แต่ว่ามื้อนี้แต่งหน้าสวยขึ้นนะตรงมาปีเนี้ยอืม
สวย แมน
อืม
เดี๋ยว
แต่ว่ามาปีแรก
อันจอนนะผมแท้หรือผมปลอม
ฮะ
อันจอนน่ะ
เขียนเอาค่ะ
ดอกเปล่านะ
อีท้องเปล่าไง
ปลูกปลูกปลูกผมแบบถาวร
อันนี้ก็
อันนี้มันเป็นท่อกวาว
มีความฝัน ฮะ
ท้องหยัง
ท่อเปลว
ท้องเปลวว่ะอันนี้ก็มีความฝันอยากเป็นตลกเหมือนกันมีแม่แตนเป็นไอดอลเหมือนกัน
ค่ะใช
เออกับ่เบิ้งเขาคักปะนาน
เอาขึ้นได้มาหมด
งูจากยีดอกสเปก
มันเบิ่งกี่หน่อยพี่น้องพิธีกรมาทำงานกะพิธีกรไม่ทำงานเลยอืมฮะ
บ่ทำงานอ่ะ
ฮะ
เว้าเว้า
บอกจะได้บ้านี้
ว่าอย่างก็ว่ากูเมาแล้วตอนนี้
เธอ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 
จะมาเมา
เออเมาแล้ว
ทรงพวิน
ส่งพระวินเนี่ยอันนี้ก็เล่นตลกดีเหมือนกัน แต่ว่า
ถามข้าวถามข้าวจัด
โอ้ยอย่าหย่องเลย
จัดเปย์ผู้ชายกันนะ ให้เบ้าแซ่ถอยให้เบ้าอีก
แต่ว่าแต่ว่าอย่างแต่ว่าครูบาอาจารย์
อัน ตุ๊บตั๊บนี่ติดตามมาตลอด
ติดตามมาตลอด
ติดตามมาตลอดไปว่าเออเมื่อนั้นไปเข้าห้องน้ำอยู่จังหวัดเลยบขส เห็นเขียนว่าตุ๊บตั๊บไก่ทองแล้วก็มีเบอร์ไว้
ไม่ ไม่ไม่ โมเมนต์โมเมนต์เขาใส่ไล่เขาใส่ไล่
ก็เป็นเบอร์โทรตัดบักฮุ้งตี
ไปขึ้นฉากไป
ไปก่อนกันนะค่ะ
โอเคโอเคสู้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 
ค่ะ
มาหาตองอูตองอู ตองอู ไม่ตองอูไม่ตองอู เส้นทางชีวิตเป็นยังไงสู้เนี่ย ลันโทษพะนะ
และทดหลายทุกปากแห้งหลายวันดีค่ะ
สัมภาษณ์เนี่ย พอเห็นล่าสุดยุทธน้องใหม่เมืองชุมแพ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่พะนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่เป็นยังไงสู้เนี่ย
อันพอดยุพุนอันนี้สิงซิง
เป็นยังไงไม่ชอบยูทูบน้ำมูมา
อ่าฝากตองอูรับเพิร์ด Official ด้วยนะคะ อันนี้ช่องอย่างนี้
ตุ๊บตับไก่ทอง
อ๋อตุ๊บตับไก่ทองโมโหเนาะ
จ้า
คันว่าบอกกับโมโหได้จะได้ไปกดติดตามตุ๊บตับไก่ทอง
เออ ติดตามมาตลอดพี่ตองอัว
เออโอเค
เอาลงติดต่อคนก็คอมเมนต์ไว้คิดฮอด
แมนบูวืนเนาะ
อือวื้อวืนมาก
เอ อ
ซึ่งจุงเดย
ไปใส่บ่ได้ลู่หลู่บ่ได้ ต้องดื้อวืน
ฝากผลงานเนี่ย
ฝากผลงานเลยนะคะพี่น้อง ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้สังกัดปีแรก
อืมพี่นาล่ะ
เออปีหน้าก็สังกัดอีกอยู่
เออ
ไปใส่บ่ได้ดอกถือจำจอง
ตื่นจับจับว่าแม่ตื่นจับจับได้ไหมน้องเป็นหมี
เป็นนี่ โอเค เอาขอให้ปังปัง
สาธุ
ตุ๊บตับไก่ทองลำเพลิน Official
มาแม่น
ฮะ
อ๋อที่ไหนมาอยู่นี่
บอแมน
เสียมาอยู่ร่วมกันเตี่ย
ช่องช่องช่อง
ปลาตุ๊บตับไก่ทองลำเพลินเอาพี่เจ้า
ป้าป้าบอกแม่ป้าป้าบอก
เพื่อนบอกว่าเสียมาอยู่ลำเพลิน
ป้าป้าบอก
ป้าป้าเหรอ
เออ
เอาป้าป้าไม่ใช่ป้าป้าตุ๊บตับไม่ได้ผ่าป้า
ผับปลา อันนี้ลายกันผับปลา เอาโอเคค่ะ
ห่างกันแพ้กัน
สวยๆรวยๆ
อ่า
ปากปากสู่ไปน้ำกัน
ดูไปน้ำกันวงการเดียวกัน
วงการเดียวกันรักกัน
สร้างความสุขให้พี่น้อง
ค่ะ
ของปวงชนชาวไทยจ้ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้า เอาไปจังไหนมาจังไหนเนี่ย
หนูน้องตุ๊บตับได้ดิ
ช่องไหนเนี่ย
ตุ๊บตับไก่ทอง Official
ตุ๊บตับลำเพลิน Official
ตุ๊บตับไก่ทอง
โอ้ว่าเป็นลำว่าเป็นลำเพลิน Official เอาฝาก
หนูเป็น เอฟ ซี ย้ายได้เนี่ย
จ้าฝากช่องยายจื้นลำเพลิน Official นำเลยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจื้นเนี่ย
เออ เป็น จังใดนี่กันมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
อ่าดีใจที่ฟื้นขึ้นมาอีกเทื่อ
เออ
หลังจากลงจาก
เสียงอีสาน
บ้านหลังใหญ่
เออ
แล้วก็ไปอยู่กับบริษัทที่ทำงานอยู่กับห้องนี้
เออ
อ่าใช้ชีวิตแบบอยู่กับบริษัท แต่ว่ามันบ่เป็น มันบ่แมนรับเชิญฮอตจีมาโควิดมา
ว่าเป็นตัวตนเจ้าของ
มันไม่ใช่ตัวตนบอดเอิญมา
ตัวตนยายจื้นต้องเป็นบนเวทีหมอลำ
บอดเอิญสองปีแล้วบ่มา
เป็นยังอ่ะ
มันเหนื่อย เหนื่อยจากการเดินทาง ไหนเราจะกินยังไง เราจะอาบน้ำยังไง เราจะอยู่ยังไง เราเดินทางยังไง เราจะอยู่ยังไง คิดหลาย เพราะว่ามันใช้เวลาตรงนี้มาสามสิบปีแล้ว เราอยากจะหยุดอยากเป็นส่วนตัวแต่ในเมื่อโควิดมาจำเป็นต้องมารื้อฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
อืม อืม ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงสุขภาพอ่ะ
สุขภาพนี่ก็ต้องไปตรวจ
เอาเป็นยังอ่ะ
คัดตรวจละพ่อ
เฮ้ย
ดูแลรักษาตัวเอง
ไปเป็นตลกน้องไหมนั่นไหนยายเป็นตลกของนิสิตมมสหมอลำศิลป์อีสาน
บ่
แมน
เอ้า มันไม่ได้ยากได้ละอยู่สายเดียวกัน
ตุ๊บตับไก่ทองอันขันคำว่าคำจานี่คอยเอาไม่เงี้ยเตียนเป็นไอดอลแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แตนอยู่กับสมจิต
จ้าสมจิตละกันน้องแม่มึงชุ่มเพ
จ้าจ้าจ้า
แต่ว่าความดื้อความมึนนี่คอยเอาไม่เงี้ยจืด
เอาเลย
ความตุ้นทุนสร้างเนี่ย
ทำอะไรทำให้มันสุดๆเฮ็ดให้มันถึง แต่เราอย่าเลยเกินไป
จ้า
ฟังเพื่อน ฟังหมู่ ฟังฟังกลุ่มที่เขาเล่นน้ำกัน
ส่วนรวมเนี่ย
เราเราไม่ใช่ เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็น อ่าแบบว่ายังก็เอิ้นว่าศิลปินเดี่ยว
จ้าต้องเป็นทีมเราไม่ต้องไปเป็นทีม
เป็นทีมไม่ได้ เราจะเสียดาย
จ้า
ได้ เราเก็บไว้ แล้วเราดูเพื่อนที่ร่วมงานด้วย
คนจิตหอดหลายเนี่ยเนี่ยคอยเอาเป็นไอดอลมาขั้น
จ้ะ
อันหาเรียนตลกตั้งแต่มหนึ่ง
เอาเลย
แต่ว่าตอนนี้อยู่ปีสามแล้วมหาลัยสารคาม
ดีแล้วดีแล้วที่มีความใฝ่ฝันความอยาก เห็นผู้ใหญ่เห็นผู้คนเล่นมาแล้ว เห็นหลาย ๆ คนมาแล้ว เอาเขาเป็นอาจารย์
เมื่อนั้นฟังประวัติยายจืดอยู่เนี่ย
อ่า
ที่ว่าบ่กล้าเล่นแต่ว่ามือที่สามยังออกน่ะคอยบอกคอยฟังจนจบเลยเมื่อนั้นอ่ะ
เหมือนเรารับเชิญมาแล้วเรามาเยี่ยม
อืม
แต่มันจะปลูกฝัง ปลูกฝังในจุดตรงที่ว่า เอ้า เราอะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ เรายังหาตัวตนไม่เจอที่มา
ไฟก็มัก
มาร่วมในกลุ่ม
ไฟก็มักเฮ็ดให้คนหัวคือเจ้าน่ะละลังจังซั่นนะแบบว่าก็เลยหาตัวตนจนพ่อ
ทำไปเถอะถ้ามันได้เก็บไว้ ถ้ามันไม่ได้ เราอย่าคัน เราอย่าคัน เราอย่าอย่าอย่าคัน ถ้ามันไม่ได้ปล่อยมันไปหาใหม่ อยู่สมองความรู้สึก แล้วเอาคนเป็นกระจกเงา นี่คือ นี่คือ เราเราผ่านมาแล้วสามสิบปีเรารู้
ตอนนี้คอยอยู่ปีสามแล้วคอยจะได้ไปฝึกงานคอยเลือกฝึกงานเสียงอีสานคอยจะไปฝึกงานกับแม่คอยจะไปคือตลกซอยแม่
ถ้าจะไปขึ้นกับคุณแม่ ต้องฟังคำแม่
จ้า
แล้วพิจารณาคำแม่พูด จำคำนี้ไว้นะ
จ้าจ้าฟังคำแม่เว่าสันว่าเขาจะไปฝึกกับเราสองเดือน
ฟังคำแม่ ฟังคำแม่ ทำตามแม่ แล้วพิจารณาคำแม่
เราก็เลยว่าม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 าสนว่าตลกรุ่นใหม่ไปนำเราหลายโย
ถูกต้อง
จ้า
จังไดจังไดแม่กะบ่ยอมตาย
ยายจืนก็เป็นครูบาอาจารย์อีกคนหนึ่งของตุ๊บตับไก่ทองแต่ว่าผมมีโอกาสได้มาสัมผัสแบบนี้
จ้ะ
นี่บอลเทื่อแรก
บอกล้าอยากอายบอเทื่อเทื่อแรกตอนอยู่มหกเราจำว่าได้ดอกอันนี้เทื่อที่สองที่มาหามหกแต่อยู่บ้านโนนสะเหลาพุ่นตั้งแต่ย้าย
เทื่อแรกนี่
มันไป
ไปกับเสียงอีสานพุ่น
มันไปหลายหม่องหลายบอน มันไปหลายหม่องหลายบอน
อยู่บ้านโนนสะเหลาอันนี้ครั้งที่สอง
แต่ยังไงยังไงก็ มีอะไรที่จะมาปรึกษา มีอะไรที่จะมาให้คำแนะนำ
จ้า
ยายจื้นยินดีต้อนรับ
คอยเบิ่งตลอดตั้งแต่ชุดแรก
เนี่ยถ้าเราขึ้นบนเวทีเราแสดง แล้ว ยายจื้นแสดงยายจื้น ทำงานเนี่ย
จ้า
คนรุ่นใหม่ ต้องศึกษา
จ้า
หรืออาจจะมีความคิดว่าน่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ โอเคไม่ได้ว่าคือเขาอาจจะมีความคิดดีกว่าที่ทำไปเราต้องดูว่าสถานที่ลักษณะ คนเขามองเราบ้านนี้เขาดูตลกไหม ตรงที่เราแสดงน่ะ เขายอมรับตลกไหมบางทีโอ๊ย เล่นเล่นตลกโดนหลายตายตายตายเราต้องรีบรีบตัดแต่ให้มันได้เราอย่าตาย
มันก็คือพระเอกนางเอกเนาะพระเอกนางเอกเขามี
อ้าวมันก็ได้ยัง
เขามีมุกตายโตเนาะแต่ว่าตลกเขาต้องใช้สถานการณ์ไหวพริบนะ
สมุดคนละเล่ม
จ้า
สมุดคนละเล่มนะ
จ้า
ตลก กับพระเอกนางเอก
จ้า
สมุดคนละเล่มให้ถือไว้อย่างนี้
จ้า
สมุดเล่มที่ตัวเองบันทึกบันทึกให้มันจบ
แต่ว่ายังขังคือเก่าพี่น้องขนาดเอามุกเก่ามาเล่นมุกคุณหมอ คนยังหัวคือเก่า
หัวคักหลายมือนี่ให้บ้านหัวดีหลาย
ป้าดคนหัวบักคักคนมากไรยังมีความเป็นยายจื้นอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ
แต่ว่า <laughs> เรื่องมุกกันนั่นเนี่ยมันเป็นยังคือซักนะแม่ เพราะถ้ามีคนถามได้เป็นยังคือซัก
มันต้องอยู่ที่คนเล่นด้วย
เออวันนี้ต้องให้คนถามว่าเป็นยังคือซักวันนี้จังว่าเมื่อวานนี่ไปทำข้อคนไข่จันโต๊ะเตียง
เออ เออนั่นแหละ
อันนี้
มันต้องมีคนไปส่งมุกเราจะพูดขึ้นมาเองไม่ได้
แมน เขาก็เลยบอกเอ้าหมอเป็นรอย
มันต้องอยู่คนร่วมทีมไงเขาจะมีไหวพริบอะไรเขาจะมีคำถามอะไร
มันต้องมีคนถามว่าเอาเป็นยัง่เจ้าคือรอยเขาพยาซาลีน่ะนะ
ใช แมน
พยาซาลีเราเป็นคนกำกับนะเราเป็นคนผู้ดีคน
หมอแมน หมอหมอเป็นยังไงเป็นยังซี่
อ่า
หมอเป็นยังไงซัก โอ้ยเขากับเรียนไปได้แต่บอกว่า มาเถอะ รับได้
เมื่อกี้พ่อฝันว่าจะได้มาอยู่กับครูบาอาจารย์แบบนี้พี่น้อง มาถึงทางแล้วมาถึงทางแล้ว อันนี้ลูกหอยลูกศิษย์เนี่ย สิไปเสียงอีสานอีกอีกเดือนนึงเนี่ยเดี๋ยวยังเสียงอีสานเนี่ย
อ้าว สู้ๆความใฝ่ฝันความอยาก ให้มีเมตตามหานิยมในตัว แล้วถ้าได้รับในสิ่งที่ตัวรับ อย่าเอาสิ่งนั้น เป็นบรรทัดฐาน ศึกษาตัวเองให้มันเห็นศึกษาตัวเองให้มันรอ คนเขาบอกเราเก็บมาไว้
จ้า
อยู่ที่ตัวเราจะทำได้ไม่ได้ มันอยู่ที่ใจ ให้ศึกษาตัวให้มันรอดพ้นเมตัจจะมหาราโภปิโยนาคขันธปริตังเงินไหลนองทองไหลมาเป็นเมตตามหานิยมยายจื้นให้แล้ว
จ้า สาธุ ไปสิกันนะคะ ฝากช่องนะฝากช่องตุ๊บตับไก่ทอง
เอาฝากช่องตุ๊บตับ
ยังก่อนไก่ทอง ตุ๊บตับไก่ทอง
ตุ๊บตับไก่ทองเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ค่อยมีตัวตับไม่ได้
ตุ๊บตับไก่ทองเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วก็ช่อง
แล้วก็ช่องแม่ยายจื้นยายจื้นลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
คันเบิ้ง คันเบิ้งช่องแม่ยายจื้นแล้วอย่าข้ามโฆษณา
เออ
อ่าเบิ้งให้มันจบ
แมน
พี่น้องสิเห็นคลิปนั่นคลิปนี้อยู่เรื่อยๆช่วงนี้
จ้า
และแล้วเราก็ฝากช่อง ติดตามช่องตุ๊บตับไก่ทอง
จ้าจ้าบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเอา
ฝากแล้วฝากแล้วฝากแล้ว
สุขีมันเสมอมันเครือเก่าเครือใหม่มาบ่ได้เขาเขา
ไม่ลิ้นรัวแล้วลิ้นรัวแล้ว
สุขีมันเสมอมันเครือใหม่เครือเก่ามาบ่ได้เขาใช้คนปลูกยาง
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สา
สาธุ
ธุ
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ